สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ อันนี้ก็คือ กระเจียวชมพูนะคะ หรือว่าปทุมมา หรือว่าบัวสวรรค์นะคะ ก็เป็นได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็ยังเป็น อาหารเป็นสมุนไพรนะคะ ช่วยในเรื่องของแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะอันนี้ช่วยได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรให้นะคะ วันนี้จัดโปรให้ ชุดละ10ต้นนะคะ ชุดละ10ต้นมีจำนวนจำกัดนะคะ มีเพียง3ชุดเท่านั้นนะคะ มีเพียง3ชุดเท่านั้น ชุดละ10ต้น ปกติ จะอยู่ที่580บาทนะคะ วันนี้ให้ชุดละ10ต้นเพียง450บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนมากนะคะ1ถุงนะคะเขาก็จะมี หน่อที่แทงขึ้นมาอีกนะคะ มีหน่อแทงขึ้นมาอีกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ สวยมากเลย ประดับก็ได้ทานก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรหานุชก็ได้ค่ะ 064-4787995 นะคะ หรือจะแอดไลน์หานุชนะคะ nut240825 นะคะ มีเพียง3ชุดเท่านั้นนะคะ ชุดละ10ถุงนะคะ ชุดละ10ถุง ส่งแบบ เอาดินออกนะคะ เอาดินออกนะคะ เพราะว่า คือดินเขาหนักมากนะคะ ก็จะส่งเป็นต้นแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็พร้อมกับหน่อนะคะ ชุดละ10ต้นเพียง450บาทนะคะ จากปกติ580บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ